ความสนุกที่ซุกซ่อนอยู่ในกลุ่มเยาวชนสร้างสรรค์ชุมชนบ้านคลองนุ้ยอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงแห่งนี้ยังเหนียวแน่นจากการรวมกลุ่มทำของเล่นพื้นบ้านโดยใช้วัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นตนเอง รอยยิ้มและความสุขเช่นนี้อาจไม่ปรากฏให้เห็นหากขาดผู้นำเยาวชนอย่างณภัยปราชญ์ชาวบ้านที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำของเล่นพื้นบ้านจากบรรพบุรุษและกำลังถ่ายทอดสู่ลูกหลานในชุมชน
มันเริ่มต้นที่เราทำโครงการครอบครัวเข้มแข็ง แล้วมันก็มีงานวิจัย พื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่ไม่สร้างสรรค์ในชุมชน วิธีการเลี้ยงดูลูก ภูมิปัญญาในการเลี้ยงดูลูก และเราก็ไปเพิ่ม เราเห็นว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีคนที่มีความสามารถอยู่ เราก็ไปเสาะหาคนมีดี พื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่เอาเรื่องของคนมีดีมาทำ อย่างเช่นว่าณภัยเนี่ยเราพบว่า เขาเป็นแกนนำของชุมชนก็มีดีในเรื่องของการประดิษฐ์ของเล่นจากธรรมชาติ เราก็เลยณภัยถ้างั้นณภัยลองสอนเด็กๆเขาทำเพราะว่าเด็กๆเขา ถ้าเขาเรียนอย่างเดียวเนี่ยเขาเครียด
จากโครงการครอบครัวเข้มแข็งซึ่งสสส.เป็นผู้สนับสนุนการจัดการความรู้และงบประมาณทำให้เกิดกลุ่มเครือข่ายทำงานบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ของเล่นพื้นบ้านอย่างการสานปลาตะเพียนหรือการทำตุ๊กตาคนที่เยาวชนตั้งใจประดิษฐ์ด้วยฝีมือตนเองแบบนี้จึงเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงกระบวนการคิดในการดำรงอยู่กับธรรมชาติอย่างสร้างสรรค์ที่นอกจากได้ความสนุกแล้วยังอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิมอันเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตัวเองอีกด้วย
วิธีที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกัน การทำงานด้วยกัน ไม่ใช่ใครเป็นคนไปสั่งการว่าจะต้องทำอะไร ก็มีบางโครงการที่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราทำอันนี้เราบอกว่าเราทำไม่ได้หรอก อันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติของเรา ธรรมชาติของเราเราต้องปรึกษากันก่อน ว่ามันมีปัญหาอะไร หรือมีจุดเด่นอะไรที่จะเอามาทำได้ เราก็ไปทำเรื่องนั้น
พื้นที่สร้างสรรค์ยังถูกปลูกฝังในระดับเด็กเล็กเพื่อเป็นฐานความเข้มแข็งสู่ชุมชนในอนาคตศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศาลาแมงชุมชนหลาแมงอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้คุณค่าท้องถิ่นของตนเองผ่านกิจกรรมทำขนมพื้นบ้านอย่างการทำขนมเทียนด้วยวัสดุธรรมชาติโดยมีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมถ่ายทอดความรู้ เมื่อได้ลองทำด้วยตนเองก็เกิดความภาคภูมิใจ จากกิจกรรมนี้เองที่ช่วยให้เด็กๆลดกินขนมกรุบกรอบ ซึ่งช่วงหนึ่งเคยส่งผลให้เด็กๆฟันผุ และเกิดปัญหาขยะล้นจากการบริโภค
อาหารพื้นบ้านเราสามารถกำหนดได้ จะให้หวานน้อยหวานมาก จะให้อร่อยแค่ไหนเราก็หัดเด็กว่าหนึ่งน้ำตาลเราก็ต้องไปใส่เยอะเด็กก็มันเคยชินขึ้นไป กับน้ำตาลที่เขาเคยกินหวานแล้วก็ลดลง สิ่งเหล่านี้แล้วมันเกิดให้เขารู้สึกว่าสุขภาพก็ดีขึ้นเขาก็มีความสุขเชื่อมถึงชุมชนพ่อแม่ก็มีความสุขด้วยไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะที่ไปซื้อนมกรอบๆทีนี้ขยะที่เป็นใบไม้ใบตองใบที่สิ่งวัตถุธรรมชาติถือว่าไม่ใช่ขยะทิ้งไว้โคนไม้สักพักมันก็ย่อยสลายแล้ว เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่ศูนย์
ความสุขของเด็กและเยาวชนในจังหวัดพัทลุงกำลังขยายผลเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเยาวชนทำให้รากฐานที่รองรับความเข้มแข็งของชุมชน ได้พัฒนาและก่อตัวขึ้นตามลำดับ นี่จึงเป็นบทบาทของการรวมกลุ่มเครือข่าย เพื่อร่วมสร้างชุมชนสุขภาวะให้เกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไป
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ